สามสิบปี เพราะฉะนั้นพ่อก็มีความคิดบอกว่าช่วงที่ยังเดินไปไหนมาไหนได้ ต้องทำประโยชน์อะไรให้แก่สังคมบ้าง เพราะฉะนั้นพ่อเลยจึงตัดสินใจ ตัดสินใจไปช่วยบ้านเด็กกำพร้าพัทยาเป็นความตั้งใจของพ่อเอง เขาไม่ได้ขอร้องพ่อหรอกแรกๆพ่อเพียงแต่ไปเสนอหน้า ไปเสนอปุ๊บเขารับทันทีเลย อยากให้พ่อไปช่วย ไปช่วยบ้านเด็กกำพร้า และช่วยเนี่ยเป็นงานหนักสำหรับพ่อเนี่ยที่พ่อไปเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาพ่อเนี่ยหน้าบางนะ พ่อเนี่ยไม่เคยมีใครเห็นว่าคุณพ่อขอเงิน แล้วพ่อจะไม่ขอเงินคนนะ ถึงแม้กระทั่ง ขอมิซาพ่อยังเฉยๆพ่อเนี่ยเป็นคนหยิ่งจองหองเรื่องของเงินคนเนี่ยพ่อไม่เคยเลย โรงเรียนมารีเนี่ยถ้าพ่อ จะได้เงินเป็นล้านๆเนี่ยพอหาได้สบาย ผู้ปกครองโทรมาท่านผู้อำนวยการ ให้ห้าแสนบาท ให้ลูกเข้าชั้นม สี่ ได้ไหม ก็บอกไม่หรอก ล้านหนึ่งก็ยังไม่เอา พ่อไม่เคยรับเงินจากใครเลย แต่เวลานี้พ่อเปลี่ยนใจแล้วนะ เนี่ยเริ่มแต่วันนี้พ่อเปลี่ยนใจแล้ว หลายคนที่บอกพ่อว่าคิดถึงพ่ออยากให้พ่อมาเยี่ยมบ่อยๆใช่หรือเปล่า เอาละพ่อรับนะ ทุกคนที่บอกยังรักพ่อสุรินทร์อยากให้คุณพ่อสุรินทร์มาเยี่ยมวัดเราบ่อยๆไปกินนี้เขาพูดอ่ะพ่อรับเลยรับปากแต่พ่อมาพ่อจะมาขอเงินช่วยบ้านเด็กกำพร้า ถ้าเชิญพ่อมาเมื่อไหร่นะ ต้องให้เงินอย่างน้อยหนึ่งแสนบาทพอถึงจะมา เพราะฉะนั้นคิดดูที่ว่าจะเชิญพ่อมาไหม จะเชิญพ่อมาเทศอบรมอะไรต่างพ่อขอหนึ่งแสน แต่ขอครั้งนี้ไม่ใช่ขอเพื่อตัวเองตัวเองพ่อจะไม่เอา อ่ะใครเชิญพ่อไปที่ไหนก็ตามพ่อขอหนึ่งแสนบาท พ่อต้องการจะรวบรวมเงินเพื่อช่วยบ้านเด็กกำพร้านะอันเนี้ยเป็น เป้าหมายของพ่อที่พ่อต้องการจะทำเพราะตอนที่สมัยพ่ออยู่ที่นี่ และพ่อก็ตามคุณพ่อประยูรนำวงไป ที่ค่ายอพยพบ่อยๆนั่นมันทำให้พ่อ รู้สึกว่าวันหนึ่งเราจะต้องทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนเหล่านั้นบ้างนะไอ้โรงเรียนหรือวัดต่างๆพ่ออยู่มามากแล้วพ่อคิดว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปช่วยแล้วปัจจุบันนี้ก็มีพระสงฆ์ บรรดามาสเตอร์ซิสเตอร์เก่งๆเขาเยอะ แต่การที่จะช่วยเหลือบ้านเด็กกำพร้าเนี่ยพอมองดูแล้วมีน้อยคนที่จะช่วยเขาเพราะฉะนั้นพ่อรับปากนะ เชิญพ่อมาเมื่อไหร่พ่อมาทันทีเลย ให้มาอยู่ที่นี่ทั้งอาทิตย์ก็ได้ ไอ้ทำพิซาวันอาทิตย์พ่อก็ทำได้แต่ครั้งละหนึ่งแสนเพราะฉะนั้น ให้ครูวิระไปคิดดูสิว่า จะหาเงินให้พ่อได้ไหมนะแต่เชิญพ่อมาพ่อรับปากมานะเพราะว่าพ่อมีความคิดบอกว่าอยากจะทำอะไรให้เกิดประโยชน์แก่คนด้อยโอกาสนี้เอาละวันนี้ขอขอบใจพี่น้องทุกๆคนและบางคนคิดบอกพ่อสุรินทร์คงจะต้องจากไปไกลแล้วมั้งเขาไม่ได้พบกันไม่หรอก เวลานี้หลายคนเป็นต้นพวกพระสงฆ์เนี่ย พวกพระสงฆ์ของพิสังโคราชเนี่ย เขายังไม่อยากให้พ่อไป พ่อก็รับปากพ่ออยากรับพิจารณา เขาไม่ต้องการให้พ่อไปอยู่ตามวัด เขาไม่ต้องการจะให้พ่อไปช่วยโรงเรียน แต่เขาต้องการอยากให้คุณพ่อสอนภาษาอังกฤษจากหนังสือที่คุณพ่อเขียนเนี่ย ก็บอกมาสอนภาษาอังกฤษให้โรงเรียนในเครือเราได้ไหม แล้วก็มีข้อเสนอว่า ให้พ่อพักอยู่ที่ เอ็ม แบค มันมีห้องว่างอยู่ห้องหนึ่ง พักอยู่ที่นั่น แล้วพ่อจะไปไหนก็ไปแล้วถึงเวลาก็มาสอนภาษาอังกฤษให้โรงเรียน เอ็ม แบค โรงเรียนอื่นๆในมิซังเขาบอกพ่อ รับพิจารณา ดีไม่ดีพ่อก็ยังไม่ไปหรอก แต่คิดว่ามาที่นี่พ่อคงจะไม่มาบ่อย เพราะพ่อมีหลักเกณฑ์ว่าเมื่อย้ายคนใหม่เข้ามาแล้วต้องเปิดโอกาสให้เขาทำงานได้เต็มที่เพราะฉะนั้นอาทิตย์หน้าคงจะ ฉลอง อำลาพ่อประหลัด และต่อไปอีกหนึ่งอาทิตย์ก็คงเป็นหน้าที่ของปลัดคนใหม่นะที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็ต้องรับช่วงต่อจากเราแล้ว แล้วก็พ่อจะวัดก็คงมาช่วงนั้น พ่อนี่เป็นตัวอะไรต่อไปนี้พ่อเป็นอะไรแต่อะไรมันสำคัญนะอะไรเนี่ย รถยนต์ถ้าเสียไม่มีอะไรยังวิ่งไม่ได้อ่ะเพราะฉะนั้นพ่อขอประกาศว่าพ่อจะเป็นตัวอะไรให้เขา พ่ออาจจะพักอยู่ที่ เอ็ม แบค และถ้าเกิดว่าติดขัดยังไงพ่อยินดีมาช่วย แต่พ่อจะไม่ทำงานในตำแหน่งเจ้าวัดแล้วพ่อตั้งแต่สังฆราชประกาศนี้แสดงว่าพ่อหมดอำนาจทุกอย่างแล้ว และเป็นต้นวันนี้ด้วยที่อำลาพ่อก็ถือว่า พ่อมาทำมิสาวันนี้อาจเป็นครั้งสุดท้าย ที่อยู่ในตำแหน่งหน้าที่ ตอนอื่นนี้พ่อมา อาจจะมาบ่อยกว่าปัจจุบันนี้ก็ได้ เพราะพ่อทำมาแล้วได้เงินหนึ่งแสนนี่พ่อมาทุกวันเลยนะเชิญมาเชิญมาทำมิสากี่ครั้งกี่ครั้งหรือว่าตามบ้านก็ได้ถ้าตามบ้านเนี่ยขอถูกหน่อยขอครึ่งหนึ่งพอ ใครเชิญพ่อไปทำมิสาอยู่ตามบ้านขอห้าหมื่น แต่ตัวเองไม่เอานะขอเอาเพื่อ การกุศลเท่านั้นที่พ่อตั้งใจจะทำเอาละครับขอบคุณทุกๆคนและคิดว่าคงได้เจอหน้ากันบ่อยๆ เพราะว่าพ่อไม่ได้ไปไหนไกลหรอกช่วงสามเดือนแรกก็คิดว่าพ่อจะอยู่เอ็มแบคนี่แหละไปไปมามา มาช่วยสอนเรียนให้โรงเรียนมาลีด้วยโรงเรียนต่างๆในมิสังแต่คิดว่าไม่ได้ไปไหนไกล เอาละครับขอบคุณทุกคน และขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขใน โอกาสเทศกาล วันสงกรานต์นี้สวัสดี